รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราก็จะเริ่มเช้าวันจันทร์กันอย่างสดใส กับหนุ่มๆน่ารักพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ทีมนักแสดงจากเรื่อง Water Boy ภาพยนตร์ใสๆวัยรุ่นชอบ อีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด เราไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
และตอนนี้เราก็ต้องขอต้อนรับนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Water Boy ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องบีนนะคะ น้องนิว น้องเก่งและแม่สาวและพี่หนึ่งของเรา น้องหนึ่ง <laughs> เนียนอยู่นะคะ ดูแล้วกลมกลืนมากๆเลยทีเดียว น้องๆทั้งสามคนวันนี้จริงๆมี สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ ในเรื่องแต่วันนี้นี่มาแบบว่าสามไฮไลท์ของเรานะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทเป็นอะไร
ก็ผมบีมมังกรครับรับบทเป็นหมึก ก็หมึกนี่จะเขาจะมีปัญหาหลักๆเป็นเรื่องความรักครับเขาจะไม่ค่อยเข้าใจความรัก
ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไร
ทำไมมึงไม่บอกกู ว่านุ่นเป็นแฟนมึง
รักคืออะไร
ใช่ครับแต่จะไม่ใช่กับครอบครัวนะครับแต่จะเป็นกับเพื่อนกับแฟน
แล้วพูดถึงเงินเมื่อกี้นี่หลงรักเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
เงินนี่ character เป็นยังไงแล้วมีปัญหาอะไรในเรื่องอะคะ
อ๋อเงินนี่จะรับบทเป็นน้ำครับน้ำน้ำจะเป็นลูกของโค้ชโค้ชที่สอนว่ายน้ำ
ทุกคนนี่หมึกนะ น้ำ ดูแลด้วย
คืออตุลนพล
ใช่ครับผมคืออตุลนพลแล้วคราวนี้น้ำเนี่ยครับเขาจะมีปัญหาปัญหาหลักของเขาคือปัญหาครอบครัวครับ ใช่เพราะเขาจะเขาจะมีเรื่องขัดแย้งกับพ่อเขา
ที่น้องนิวกันบ้างทุกๆคนเนี่ยก็จะคุ้นจากบทบาทในเรื่อง Love Sick ซึ่งก็จะเป็น ละครประมาณเกี่ยวกับชายรักชาย
ใช่ครับ
แล้วมาเล่นเรื่องนี้ก็ต้องรักชายอีกไปเจอแต่บทแบบนี้
ก็ตอนแรกก็ที่เล่น Love Sick ก็รู้สึก เขินๆมากครับเพราะว่าไม่เคยเล่นซีรีส์อะไรที่มันเป็นแบบชายรักชายอย่างนี้แต่พอได้มาเล่น
อ่า
Water Boy เป็นหนังเรื่องแรกที่เป็นแบบนี้เหมือนกันก็
ตกลงเลย
ไม่ใช่ <laughs> ก็รู้สึกสบายมากขึ้นอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่เงินก็มาเล่นก็มาจาก Love Sick เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
อื
ก็
ม
ในเรื่องนี้ก็เล่นเหมือนเหมือนจิ้นจิ้นนิดหน่อยเหมือนกันแอบจิ้นกันน
แอบิจิ้นเบาๆ
ดหน่อย
พี่หุ่นดีจังเลยอะ
มีฉากจูบด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ว้ายจูบกันเลยเหรอคะ
ไม่รู้
กินไม่เบานะน้อง
ต้องไปดูในโรง
มาน้องเก่งบ้าง
ครับผมเก่งครับรับบทเป็นแชมป์ครับผม เป็นเอ่อแก๊งว่ายน้ำครับก็คือจะเป็นคนที่ไม่เข้าใจว่าแบบไม่เข้าใจสองคนเนี้ยว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเฮ้ยทำไมมีอะไรต่างๆที่แบบพวกเราจะไม่เข้าใจเราก็เลยต้องแบบสอดส่องเขา
พอสังเกตเยอะๆเราเริ่มโดนดึงเข้าไปด้วยนะ
พอสังเกตเขามากๆก็เริ่มสังเกตตัวเอง ว่าเราเราเป็นเหมือนเขาหรือเปล่า
เป็นยังไง
ก็ไม่ใช่สังเกตเฉยๆ
สังเกตเฉยๆ
อ๋อในเรื่องในเรื่องนี่ไม่ใช่แล้วพี่สาวกับพี่หนึ่งบ้างล่ะคะ
ค่ะก็รับบทเป็นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่เปรี้ยวที่สุดในพื้นพิภพนี้
ขอสวยนิดนึง
สมยี่ห้อสวรักษ์มาก
เป็นวินมอเตอร์ไซค์สีชมพู
แบบว่า
รู้สึกเหมือนสาวมิสทีนยังไง
เออเหมือนสาวใช่ใช่
เป็นมิสทีนค่ะ
เป็นสาวมิเป็นวินมิสทีนเออไม่แน่หน่อยจะมีวินมิสทีนและเห็นในเรื่องนี้พี่หนึ่งมาซ้อนมอเตอร์ไซค์แม่สาว
ใช่
ใช่ครับ
ก็คือก็เลยได้เจอกัน
เขาเรียกว่าเป็นฉากโหดของเรื่องค่ะ
ฉากโหดของเรื่องทำไมล่ะคะ
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ว่าใจ
โทรมาถามว่าพี่สาวขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหมคำแรกคือตอบว่าเป็นค่ะ
ใจบอกว่าเป็นเราทำได้
ใช่ซ้อมห้านาทีก็ก็ขี่ได้
นี่ แอนมาสปิริตสุดยอด
ด้วยความที่อยากเล่นมากนี่เพิ่งได้ยินออกอากาศตอนนี้นะ เพราะตอนที่คุยกับผู้กำกับแล้วโทรไปปรึกษาบอกเออพอดีเสาลักษณ์ก็ต้องดูนะฮะเดี๋ยวต้องถามนายก่อนว่านายจะว่าอย่างไร
นายต้อง
จะเปรียบบริษัท
แล้วพี่หนึ่งบ้างแบบว่า
พี่หนึ่งใช่ไหมครับพี่หนึ่งต้องก้ำกลืนเล่นเป็นพ่อ
ก้ำกลืนเล่นเป็นพ่อ
ไม่ไม่แซวครับจริงๆแล้วภูมิใจนะเพราะว่าตัวเองจริงๆแล้วเป็นพ่อคนแล้วก็มีลูกสองคน
แล้วลูกโตแล้ว
ลูกโตลูกก็ประมาณนี้ครับ
ไม่น่าเชื่อคุณพ่อเด็กมาก
ใช่ครับสิบเจ็ดกับสิบห้าตอนแรกก็นึกว่าแหมจะได้เล่นเป็นบทเพื่อนบีม
พี่ชายคนโต
เออพี่ชายพี่ชายคนโตบอกเป็นพ่อ แล้วเป็นพ่อแบบผิดกับ character ตัวเองมากครับเพราะว่าเป็นพ่อผงผางแต่ปกติเป็นคนเรียบร้อย
พี่หนึ่งผงผาง
เป็นวัยรุ่นก่อน Gen Y
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะวัยรุ่นดูแล้วชอบอะครับก็เป็นอะไรซึ่งไปล้วงความลับเด็กๆผู้ชายกับผู้หญิงในวัยซึ่ง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
มันเป็นช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต
ล้วงความลับล้วงอะไรอะล้วงตอนถอดกางเกงถอดเสื้ออะไรในเรื่องวันเนี้ย
ก็มีหลายอย่างให้ล้วงอยู่
ต้องติดตามเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเพราะว่าผู้ใหญ่มาดูเนี่ยก็จะเข้าใจถึงเรื่องราวต่างๆบางคนเอ๊ะทำไมวัยรุ่นเป็นแบบนี้อะไรจริงๆแล้วเขามีโลกของเขาผู้ใหญ่ก็มีโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะทำให้ผู้ใหญ่และเด็กเข้าใจกันมากขึ้นก็จะอธิบายในช่วงวัยในในเรื่องนี้อายุวัยประมาณเท่าไหร่กันคะ
น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า ครับ
อ๋อ สิบแปด สิบเก้า
เป็นวัยกำลังจะขึ้นมหาลัย
แหมแล้วในเรื่องเนี่ยนอกจากถอดเสื้อแล้วยังมีถอดกางเกงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราเป็นนักว่ายน้ำเราต้องถอดหมดเหลือกางเกงว่ายน้ำตัวเดียวครับผม
เขินไหม เขินมาเขินมาน้องๆ รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนตอนแรกๆก็เขิน
ตอนแรกๆเขิน
ใช่ใช่
แต่พอช่วงหลังๆก็
ชิน
ชินนะเพราะว่าถอดบ่อยมาก
มีฉากหนึ่งเขาโดนมัดในห้องน้ำลูกแอบเห็น teaser มา แล้วผู้ชายสิบคนรุมบีมคนเดียว
ลุมแกล้งครับ
ลุมแกล้ง
ลุมแกล้ง
มัน
นี่นี่ทุกคนนี่คิดไปไกลมากแล้ว คุณพ่อหัวอกคุณพ่อแบบโอ้ลูก
ตกใจลูกโดนลุม
สิบคนเลย ลูกพ่อต้องหามกลับบ้านเป็นยังไงคะอาจารย์
ในในฉากมันเหมือนเป็นแบบบีมเขาเข้ามาใหม่เป็นแบบนักว่ายน้ำเข้ามาในชมรมใหม่
ใช่ ใช่
แล้วตัวผมเองกับเพื่อนๆอ่ะเป็นนักว่ายน้ำแก๊งว่ายน้ำอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ใช่
ทีนี้เหมือนก็รับน้องเขา
ใช่เหมือนเป็นประมาณรับน้องมากกว่า
อ๋อ ไม่ได้มีอะไรอย่างที่คุณผู้ชมคิดนะคะ ตอนนี้ทุกคนคิดไปไกลมากแล้ว เกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เน้นเกี่ยวกับความรักปัญหาของความรักทั้งมวล รักเพื่อนรักแฟนรักพ่อรักแม่ จนตีกันไปหมดไม่รู้ความรักอะไรเป็นยังไง คุณผู้ชมมาชมแล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างคะ
สำหรับผมนะครับ ถ้าเป็นผู้ชมที่มองความรักในในแง่แง่ลบนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเขามาดูเรื่องเนี้ยเขาจะมองความรักในแง่ที่มันบวกขึ้นที่มันดีขึ้น แล้วสำหรับคนที่บวกอยู่แล้วก็จะบวกยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
โอ้โห
คือจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าเราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เราผ่านวัยรุ่นมานะครับแต่บางครั้งเราก็ลืมวัยที่เราเป็นวัยรุ่นโดยด้วยความรักที่เรามีต่อลูกๆเรามากมายเหลือเกิน เราก็จะไปปิดกรอบเข้าไปซะหมด แต่ที่สำคัญคือต้องไม่ซ้ำเติมและให้อภัยและเยียวยาให้เขากลับมาอยู่ในส่วนหนึ่งของสังคมเป็น family เดียวกัน
งั้นสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ทีมนักแสดงจากเรื่อง Waterboy ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้เชิญชวนคุณผู้ชมมาชมภาพยนตร์กันค่ะ
ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Waterboy ครับ รักใสๆวัยรุ่นชอบ
ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะแบบวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย ทีมนักแสดงนะคะน้องๆแล้วก็พี่หนึ่งด้วยแล้วก็คุณแม่สาวนะคะ
แค่สัมภาษณ์นักแสดงยังสนุกสนานกันขนาดนี้ คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง Waterboy ช่วงหน้าแวนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ ห้าสิบ หนุ่มโสดในฝันคลีโอ ปี สองพันสิบห้า ว่าแต่ละคนจะว้าวทรมานใจสาวๆ ขนาดไหน อีกสักครู่เดียวค่ะ